ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับอุ๋งอิ๋งแห่ส่งกำลังใจให้กับแม่พวงและน้องโซเฟียครับ หลังจากแม่พวงครับได้โพสต์ข้อความนี้นะครับ ก็มีผู้ใช้นะครับ account รายหนึ่งแหละครับทุกคนมาคอมเมนต์แม่พวง โดยมีข้อความครับบอกว่าเกิดอะไรมาอะไรก็ต้องเป็น FC คนอื่นเขาให้ FC ตัวเองยังน้อยอยู่เลยมีแต่ FC คนอื่นเขาให้มาลัยต้องใช้เวลาอีกหลายปี เด็กเขายังเรียนอยู่นะครับเข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าเกิดอะไรก็มีแต่นะครับ FC ของคนอื่นเนี่ยเอามาลัยมาให้น้องนะครับ ตัวเองเนี่ย FC ยังน้อยอยู่นะครับ เลยมีแต่ FC คนอื่นเนี่ยเขาเอามาให้นะครับ ต้องใช้เวลาอีกหลายปี เพราะเด็กเขายังเรียนอยู่นะครับ หลังจากนั้นครับทุกคนแม่พวงเนี่ยนะครับก็เลยได้เขียนข้อความครับเอาไว้บอกว่า FC อีหลาก็ให้มาลัยอยู่จ้า ส่วน FC พี่ๆพ่อๆแม่ๆในวงเผินเอ็นดู เผินฮักเผินแพงนะครับ เผินก็ให้มาลัยอีหลาจ้า หลายังน้อย FC ยังบ่ทันหลายนะครับ ก็ต้องอาศัยเผินผู้มาอยู่ก่อนนะครับ ต้องขอบคุณ FC ของศิลปินทุกๆท่านนะครับ ที่ให้มาลัยอีหลาฝรั่งน้อย มาเป็นทุนการศึกษาขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรือง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยนะจ้า ขอบคุณผู้ที่เว้าถึงอีหลา เพิ่นกะเป็นแฟนตัวยงคือกันเพิ่นรู้ทุกเรื่องนะครับ อันนี้คือข้อความครับทุกคนที่แม่พวงเนี่ยได้โพสต์เอาไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยแฟนคลับ FC นะครับไม่ว่าจะเป็น FC อุ๋งอิ๋งหรือเป็นศิลปินท่านอื่น ก็เข้ามาให้กำลังใจนะครับ บางคนก็บอกว่า FC อีหลาน้อยจ้ามาให้กำลังใจอีหลาน้อยจ้าสักวันต้องเป็นวันของเราคุณแม่สู้ๆนะครับ ทั้งคุณแม่ทั้งฝรั่งน้อยนะครับ บางคนก็บอกว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งรัตนาพรพร้อมดัน และก็ส่งกำลังใจให้น้องครับนะครับ พวกจิตว่างอิจฉาเขานะครับบางคนก็มาคอมเมนต์แบบนี้นะครับ ก็มีน้องส้มป๊อกนะครับ ก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กับกำลังใจแม่พวงบอกว่ากำลังใจค่ะแม่นะครับทุกคนก็ เป็นคอมเมนต์ที่ต้องบอกว่า ถ้าคนได้เข้าไปอ่านเนาะก็อาจจะบั่นทอนจิตใจแหละทุกคนเนาะโดยเฉพาะเป็นพ่อเป็นแม่ของศิลปินเนาะอย่างบางทีแบบข้อความประมาณเนี้ยก็อาจจะเป็นการบูลลี่เป็นการดูถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนซึ่ง สิ่งที่เขาพูดเนี่ยก็ประมาณว่าน้องยังเด็กอยู่ตอนนี้คือยังไม่มี FC เป็นของตัวเองนั่นแหละนะครับทุกคนจริงๆแล้วนะครับพี่อิมบอกว่า FC ของโซเฟียมีนะครับน้องเขามีบ้านฮักนะครับก็ ลองเข้าไปดูบ้านฮักดูนะทุกคนน้องโซเฟียมีบ้านฮักนะครับทุกคนแล้วเขาก็ได้มอบมาลัยให้กับโซเฟียเนี่ยอยู่บ่อยครั้งนะครับอย่างตัวอิมเองเนาะเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเราเอ็นดูแล้วก็รักน้อง ที่ว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจที่ มีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลใช่ไหมครับทุกคนแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็รักแล้วก็เอ็นดูน้องโซเฟียมากด้วยนะครับทุกคนเนาะน้องตอนนี้ก็ถือว่ากำลังเป็นต้นกล้าที่เบ่งบานครับทุกคนใช้คำนี้ได้เลยนะเพราะว่าโซเฟียเนี่ยเป็นหนึ่งคนเลยที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็เป็นคนที่ฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับอย่างที่บอกว่า น้องเนี่ยยังเด็กเด็กก็จริงแต่ว่าทางด้านโซเฟียเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถเกินวัยมากๆไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบการร้องการเต้นนะครับน้องถือว่ามีครบครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรอเวลาอีกนิดนึงนะครับรอเวลาอีกนิดนึงที่จะ ผลิผลงานออกมานะครับทุกคนผลิดอกออกผลออกมานั่นก็คือผลงานนะครับทุกคน รับรองว่าโซเฟียเนี่ยมี FC แฟนคลับเพิ่มขึ้นแน่นอนในตอนนี้มิมองว่าน้องมี FC แฟนคลับนะแล้วก็เวลาที่น้องเนี่ยโชว์บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครั้งไหนเนี่ยนะครับ น้องก็ได้กำลังใจจากแฟนคลับทุกครั้งนะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นมาลัยหรือว่าเป็นของใช้ของกินอะไรต่างๆนะครับเราจะเห็นว่าน้องได้ตลอดตุ๊กตาอะไรแบบนี้ครับทุกคนคนก็รักแล้วก็เอ็นดูน้องนะครับอีกหนึ่งสิ่งเลยที่น้องมีนั่นก็คือ เป็นศิษย์ของครูแบ้ น้องโซเฟียเนี่ยเป็นศิษย์ของพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทำให้ นะครับ น้องเนี่ย มีฐานแฟนคลับค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็มีคนรู้จักค่อนข้างที่จะเร็วเพราะว่าน้องมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลแล้วก็เกิดจากรายการซูเปอร์เทนที่มีอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปเขาเรียกว่าอะไรเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเหมือนไปแบบ สืบทอดทายาทให้โซเฟียทุกคนนึกออกไหมคือโซเฟียเนี่ยน้องเป็นศิลปินที่มีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลอยู่แล้วแล้วเผลอๆเสียงแล้วเสียงน้องเนี่ยดีด้วยไม่ใช่เผลอๆเสียงโซเฟียเนี่ยดีด้วยนะครับในรายการซูเปอร์เทนในตอนนั้นนะครับพออุ๋งอิ๋งออกมาเซอร์ไพรส์ปุ๊บเหมือนอุ๋งอิ๋งมามอบมงกุฎให้กับโซเฟียแล้วโซเฟียก็เลยแบบเป็นที่รู้จักของแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็การมีแฟนคลับของตัวเองเนี่ย ในอนาคตน้องมีแน่นอนเพราะว่าหนึ่งเลยผลงานของน้องก็ยังน้อยใช่ไหมครับทุกคนยังมีแค่ผลงานเพลงหนึ่งเพลงแล้วก็มีการ โชว์อะไรต่างๆเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรออีกนิดนึงรอเวลาครับซึ่งความสามารถน้องตอนนี้คือเต็มเปี่ยมมากๆแล้วแหละสำหรับโซเฟียนะครับรอเวลาผลิดอกออกผลครับทุกคนในอนาคตเนี่ยเชื่อว่าโซเฟียเนี่ยปังแน่นอนแล้วก็มีฐานแฟนคลับอีกแน่นอนอุ้มอิ่มตาแหลมอยู่แล้วแหละอยากให้น้องนะทุกคนเก็บประสบการณ์เนาะในเรื่องของคอมเมนต์คำติอะไรต่างๆเอาไว้เหมือนอุ๋งอิ๋งเห็นไหมครับว่าน้องเนี่ยเลือกที่จะไม่เสพข้อความลบๆนะครับก็อยากให้น้องประพฤติปฏิบัติตัวแล้วก็วางตัวเหมือนพี่อุ๋งอิ๋งไปตลอดนะทุกคนเชื่อว่าในอนาคตน้องปังน้องดังแน่นอนอุ้มอิมเชื่อว่า ถ้าโซเฟียเนี่ย เพลงไม่ดัง น้องไปได้อีกหลายทางเลยครับทุกคน1นางงาม นางเอกละครภาพยนตร์ อีกหลายอย่างมากเดินแบบ ไปได้หลายทางมากครับทุกคนแล้วก็พร้อมที่จะเป็นดาราตอนนี้สร้างฐานไว้ซึ่งต้นกล้าต้นนี้กำลังผลิออกมาทีละนิดทีละนิดให้พวกเราได้เห็นนะครับทุกคนนะซึ่งตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็ขอส่งกำลังใจครับไปให้ทางด้านแม่พวงแม่ของน้องโซเฟียด้วยก็แล้วกันเนาะเชื่อว่านะครับในอนาคตน้องเป็นคนที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น ที่รักของประชาชนแน่นอนนะครับทุกคน คือบล็อกหน้าน้องโซเฟียเนี่ย โอ้โหนับวันยิ่งสวย นับวันยิ่งเปล่งยิ่งเปล่งออร่าออกมาครับทุกคนความเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับนี่คืออีกหนึ่งคนที่รอฉายแววนะครับทุกคนเนาะ รอผลงานนะครับรอผลงานรอจังหวะเวลาเชื่อว่าน้องเนี่ยมาได้ไกลแน่นอนครับทุกคนนะอ่ะแล้วก็ตอนนี้ครับทุกคนบอสโจเนี่ยกำลังไลฟ์อยู่นะครับทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนใครที่ ยังไม่ได้เข้าไปชมนะตอนนี้บอสโจกำลังไลฟ์อยู่เลยนะครับทุกคนอ่ะ แกก็กำลังพูดเรื่องภาพยนตร์เนาะที่กำลังสร้างคลายอ้อนี่แหละเชื่อว่ามีน้องโซเฟียเนี่ยได้เข้าฉากอย่างแน่นอนแหละทุกคนนะ บอสโจก็กำลังพูด นะครับในตอนนี้นะครับทุกคนก็เข้าไปให้กำลังใจได้ นะครับแล้วก็พร้อมที่จะบวงสรวงแล้วแล้วก็พร้อมเปิดกล้องแล้วในเดือนนี้นะครับทุกคนเนาะเชื่อว่า ทุกคนเนี่ยเฝ้ารอแล้วก็ติดตามแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับคุณแม่น้องโซเฟียเนาะตอนนี้แฟนคลับก็เข้าไปให้กำลังใจอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับอุ๋งอิ๋งหรือว่าพี่ๆในวงนะครับก็เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับนะก็บางคนก็บอกว่าสู้ๆนะแม่พวงนะครับบางคนก็บอกว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งจ้านะครับพร้อม support แล้วก็พร้อมดันครับนะครับบางคนก็บอกว่าไม่ต้องสนใจแล้วก็ไม่ต้องลง ข้อความนี้หรอกค่ะแม่พวงนะครับปล่อยผ่านนะครับนะอ่ะก็นะครับรอเวลาครับทุกคนอย่างแม่พวงเองเขาก็ยังไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรชินสนามเนาะกับการที่แบบมีคนมาคอมเมนต์ลบๆอะไรแบบนี้ก็รอนะครับรอเชื่อว่าเป็นภูมิคุ้มกันในอนาคตแน่นอนสำหรับทางด้านแม่พวงแม่ของน้องโซเฟียนะครับเชื่อว่านะครับคอมเมนต์ลบๆเนี่ยแม่ไม่เลือกเสพแน่นอนในอนาคตนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิมได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาคนละ1คอมเมนต์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ